ลำดับต่อนนี้ไปก็จะนำเรื่องพระจักขุบาล มา แนะนำในการปฏิบัติแก่ท่าน สำหรับในตอนนี้ก็ขอต่อจากตอนก่อน คือในตอนก่อนนั้นได้หยุดลงไว้ตอนที่พระจักขุบาล ได้นัดหมายกับบรรดาพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายคือปรึกษากันว่าพรรษานี้เราจะปฏิบัติในในอิริยาบถใดบ้าง บรรดาพระทั้งหลายที่เป็นลูกน้องก็กราบเรียนว่ากระผมจะอยู่ในอิริยาบถสี่ครับ อิริยาบถสี่คือการปฏิบัติด้วยการนั่งเดินยืนนอน ทั้งสี่อิริยาบถ แต่ได้ว่าสำหรับพระจักขุบาลและท่านมหาบาล จำชื่อให้ดีนะครับ ในที่นี้ในพระบาลีท่านให้ชื่อว่าพระจักขุบาลบ้าง ชื่อเดิมว่ามหาบาลบ้าง ในแต่ว่าในที่บางแห่งท่านเรียกตัวท่านเองชื่อว่าปาลิตะบ้าง ขอได้โปรดอย่าฟังสับสนกัน เป็นอันว่าเมื่อพระเถระได้รับฟังอย่างนั้นก็กล่าวว่าถ้าอย่างนั้น ตัวฉันเองจะอยู่ในอิริยาบถสาม คือนั่งยืนเดิน แต่ความจริงอาการอย่างนี้รู้สึกว่าเป็นอาการที่เป็นการเบียดเบียนกายเกินไป สำหรับท่านทั้งหลายผู้เป็นนักปฏิบัติ ไม่ควรจะปฏิบัติตามนี้ แต่ว่าที่พระจักขุบาลท่านได้เป็นอรหันต์ได้ และปฏิบัติอย่างนี้แล้วก็ผมบอกแก่ท่านทั้งหลายบอกว่าไม่ควร ท่านอาจจะเห็นว่าเป็นการคัดค้านความดีของท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านนี้ก็ต้องขอตอบท่านบอกว่าจงเว้นส่วนสุดสองอย่าง คือหนึ่งอัตตกิลมถานุโยคที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าถ้าการปฏิบัติ เบียดเบียนตนมากเกินไปจะไม่เป็นปัจจัยให้มันเกิดมรรคผลก็ลำบาก เครียด อีกประการหนึ่งสำหรับกามสุขานิการนุโยคคือย่อหย่อนเกินไปก็เป็นปัจจัยไม่ให้เกิดผลในความดีเช่นเดียวกัน กามสุขานิการนุโยคกามะแปลว่าความใคร่เวลาปฏิบัติอยากจะสำเร็จแบบนั้นอยากจะได้แบบนี้ นี่เป็นอารมณ์ฟุ้งซ่านเป็นอาการของตัณหาเราปฏิบัติเพื่อละตัณหา แต่ว่านำตัณหามาแล้วเข้าไปใส่ไว้ในใจเราก็ละไม่ได้ก็กลายเป็นคบตัณหาไป ควรปฏิบัติเป็นมัชฌิมาปฏิปทาพอทำใจให้สบายสบายให้กายกายให้อย่าให้ทุกข์นัก นี่ไม่เป็นการนี่เป็นการสมควรจะเป็นเหตุบรรลุมรรคผล แต่ว่าที่พระจักขุบาลต้องทำอย่างนั้นเพราะกฎของกรรมของท่านถึงท่านนั้นหลายจะได้รับฟังในการข้างหน้า ตามพระบาลีกล่าวไปว่าเมื่อท่านมหาเถระคือจักขุบาล นับตั้งแต่บัดนั้นวันเข้าพรรษาเป็นต้นไปท่านก็ไม่ยอมไม่ยอมนอนทั้งสิ้น คำว่าไม่ยอมนอนนี่แปลว่าถือเนสัชชิแต่ความจริงเนสัชชินี่เขาถือก็เป็นจังหวะจังหวะ เวลาใดที่เราจะนั่งตามปกติเราก็นั่ง แต่ถ้าว่าไม่เป็นการทรมานตนเกินไป เอาแต่พอดีพอควร ไม่ใช้เวลาให้เครียดเกินไปอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าพระจักขุบาลนี้รู้สึกว่าหนักมาก นี่เป็นกฎของกรรมของท่าน ท่านกล่าวตามพระบาลีว่า เวลาเมื่อหนึ่งเดือนผ่านไป โรคก็ขึ้นแก่ในตาของท่าน น้ำตาไหลเป็นสายน้ำออกทั้งสองข้าง เหมือนกับสายน้ำที่ไหลออกจากหม้อทะลุ ท่านบำเพ็ญเพียรสมณธรรมตลอดกลางคืนราตรีทั้งสิ้น ในเวลารุ่นขึ้น เข้าในห้องไปนั่งแล้วปฏิบัติต่อไม่ยอมนอน ในเวลาภิกขาจารคือเวลาบิณฑบาตบรรดาภิกษุทั้งหลาย ที่เป็นลูกศิษย์อีกหกสิบรูปเข้าไปสู่ในสำนักของพระเถระแล้วกราบเรียนว่า ท่านเจ้าข้าเวลานี้เป็นเวลาภิกขาจารขอรับ พระเถระก็ตอบว่าอย่างนั้นหรือถ้าอย่างนั้นแล้วก็ท่านทั้งหลาย ท่านผู้มีอายุเอาผ้า ถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายจงถือบาตรและจีวรของผมออกไป เมื่อกล่าวดังนี้แล้วก็ให้เธอทั้งหลายถือบาตรและจีวรของตนออกไปแล้ว บรรดาภิกษุทั้งหลายเห็นตาทั้งสองของท่านมีน้ำตานองอยู่ มีความสงสัยจึงได้กราบเรียนท่านว่าพระคุณเจ้าขอรับ ในตาของท่านเป็นอะไรขอรับ พระเถระผู้มีจึงกล่าวว่าท่านผู้มีอายุ ลมมันแทงตาของผม บรรดาภิกษุนั้นหลาย จึงกล่าวว่าท่านขอรับ หมอปวารณาเราไว้ไม่ใช่หรือขอรับ เราควรจะไปบอกหมอดีไหม ท่านตอบว่าดีแล้ว ท่านทั้งหลาย เมื่อบรรดาภิกษุทั้งหลายได้รับทราบอย่างนั้นก็ไปบอกให้แก่หมอคือรับอนุญาตแล้วก็ไปบอกแก่หมอ หมอเขาก็หุงน้ำมันส่งไปถวายท่าน พระเถระเมื่อหยอดเวลาจะหยอดน้ำมันหยอดในจมูก หมอนี่ก็แปลกเหมือนกัน โรคเกิดขึ้นที่ตาแต่ว่าหมอให้หยอดน้ำมันในจมูก ก็ต้องคิดเพราะท่านเป็นหมอ แต่ว่าเวลาที่จะหยอดน้ำมันท่านนั่นนั่งหยอด ท่านผู้รับฟังก็คิดดูว่าท่านนี่ท่านถือสัจจะในเนสัชชิจริงๆ เมื่อเวลาจะหยอดน้ำมันไม่ยอมนอนหยอดนั่งหยอดแล้วน้ำมันมันจะเข้าไปยังไงก็ไหลออกหมด เมื่อหยอดแล้วก็เที่ยวเข้าไปในบ้านคำว่าเที่ยวไปในบ้านก็หมายว่าไปบิณฑบาต หมอเห็นท่านยังเรียนถามว่าท่านก็รับ ได้ยินว่าลมแทงตาของท่าน ลมแทงตาของพระผู้เป็นเจ้าใช่ไหมครับ พระเถระก็ตอบว่าใช่ท่านอุบาสก หมอยังถามว่าท่านเจ้าข้า ก็ผมหุงน้ำมันส่งไปถวาย พระคุณเจ้าได้หยอดทางจมูกแล้วหรือครับ พระเถระก็ตอบว่าหยอดแล้วท่านอุบาสก หมอถามว่าเดี๋ยวนี้อาการเป็นอย่างไรครับ พระเถระก็ตอบว่ายังแทงตาอยู่อาการยังเจ็บยังปวดอยู่ มันยังไม่คลายตัว หมอคิดชงนในใจ แล้วเขาคิดว่าเราส่งน้ำมันไปเพื่อรักษาให้ระงับให้หายได้ด้วยการหยอดเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แต่ถ้าว่าเหตุเช่นไหนพระคุณเจ้าโรคนี้จึงบอกว่าอาการของโรคนี้มันยังไม่หาย น่าแปลกใจจึงได้เรียนถามต่อไปว่าท่านเจ้าค่ะ น้ำมันนั้นพระคุณเจ้านั่งหยอดหรือว่านอนหยอดก็รับ พระเถระฟังแล้วก็นิ่งเสีย เพราะอะไรเพราะน้ำมันเนี่ยมันต้องนอนหยอดแต่ว่าท่านแอบไปนั่งหยอด มันไหลหมดแม้จะหมอจะซักถามยังไงก็ตามท่านก็ไม่ยอมพูด หมอจึงนึกในใจว่าถ้ากระไรก็ดี เราจะต้องไปดูที่อยู่ของพระผู้เป็นเจ้าด้วยตนเอง และจึงได้หลีกละจากพระผู้เป็นเจ้าไป ไปดูวิหารที่ท่านพระผู้เป็นเจ้าพักอยู่คำว่าวิหารนี่จำให้ดีว่าเป็นที่อยู่ แม้จะเป็นกระท่อมเล็กๆเขาก็เรียกวิหารวิหาระเนี่ยแปลว่าที่อยู่ ไปตรวจดูที่นั่งที่นอนของท่านเห็นแต่ที่นั่งกับที่เดิน ไม่มีที่นอน จึงได้มีความเข้าใจว่าหลวงพ่อองค์นี้ ท่านไม่นอนแน่แล้วท่านนั่งหยอดจมูกจึงได้เรียนถามท่านว่าท่านเจ้าค่ะ น้ำมันนั้นพระคุณเจ้านั่งหยอดหรือว่าหรือนอนหยอด พระเถระก็ไม่ตอบท่านก็นิ่ง หมอก็อ้อนวอนซ้ำว่าท่านผู้เจริญ ขอท่านอย่าได้ทำอย่างนั้นธรรมดาว่าสมณธรรม ในเมื่อร่างกายยังเป็นไปอยู่คือว่าชีวิตยังทรงอยู่อาจจะทำอะไรก็ได้ ขอพระคุณเจ้ากรุณานอนแล้วก็หยอดน้ำมันตาจะได้หายเถิดขอรับ พระเถระได้ตอบว่าคุณหมอไปก่อนเถิด ข้าพเจ้าจะปรึกษาเพื่อนดูก่อน ความจริงคำว่าเพื่อนของท่านในที่นี้มันไม่มีใคร ญาติพี่น้องของท่านก็ไม่มี จะมีแค่แต่บรรดาพระภิกษุสงฆ์ท่านหลายที่อยู่ร่วมกัน แต่ท่านก็ไม่ปรึกษาพระพวกนั้น ท่านย่องไปปรึกษากับร่างกายของท่าน ท่านปรึกษาแบบนี้ว่า ท่านปรึกษากับร่างกายอยู่แบบนี้ว่า นี่ในปาลิตะ อย่าลืมนะครับปาลิตนี่ท่านเรียกชื่อของท่านเอง ว่าปาลิตะผู้มีอายุ ท่านจงว่ามาก่อนที่ ว่าท่านจะเห็นกระลูกตาหรือว่าจะเห็นแก่พระพุทธศาสนา ก็สังสารวัฏอันหาที่สุดมิได้ อันใครใครตามค้นไปให้รู้ถึงที่สุดไม่ได้การคณนานับตัวของท่านผู้บอดด้วยจักษุหามีไม่ นี่หมายความว่า สังสารวัฏคือการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันไม่รู้จักจบ ขณะใดที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์สร้างความดีก็ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม หมดจากบุญวาสนาบารมีบารมีในการเป็นเทวดาหรือพรหมก็มาเกิดเป็นมนุษย์ ถ้ากรรมชั่วยังติดตามเราอยู่เราก็ไปเกิดในอบายภูมิ นี่มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย ท่านบอกว่าจะนับแต่ท่านเป็นผู้มีจักษุบอดแบบนี้หมายความในชาติก่อนๆนะเคยตาบอดมาแล้วนับก็นับนับไม่ถ้วน ทำไมจึงจะมาสนใจกับไอ้ตาบอดชาติเดียวที่จะไปนิพพานกัน นี่ได้คิดอย่างนี้ แล้วคิดต่อไปว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็ล่วงไปแล้วหลายร้อยหลายพันพระองค์ ในพระพุทธเจ้าเหล่านั้นพระพุทธเจ้าแม้แต่องค์เดียว ก็ไม่เคยกำหนดได้ว่า ที่ไม่เคยกำหนดได้ว่าสังสารวัฏนี่มันจะไปจบลงตรงไหนถ้ายังไม่หมดกิเลส แต่ว่าท่านผูกใจไว้เดี๋ยวนี้เองว่าจักไม่นอน จนตลอดเวลาสามเดือนตามสัจจะที่ให้ไว้ เหตุฉะนั้นจักษุของท่านเองจะชิบหายคือจะแตกเสียก็ดีจะพังไปก็ดีก็ตามใจมันเถิด เราจะไม่สนใจกับร่างกายกับจักษุเราจะสนใจแก่พระศาสนาอย่างเดียวคือมุ่งมรรคมุ่งผล ให้ถือให้ถึงเป็นพระอริยชนคือเป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานให้ได้ นี่ท่านนั้นหลายฟังแล้วก็ต้องดูทั้งน้ำใจของพระจักขุบาล แต่ผมให้ดูน้ำใจอย่างเดียวนะ ผมไม่ได้แนะนำให้ท่านว่าจะต้องนั่งอย่างพระจักขุบาลต้องทรมานอย่างนี้ เพียงถือเป็นกำลังใจว่าร่างกายนี้ไม่สำคัญ ส่วนประกอบของร่างกายก็ไม่สำคัญ มันจะพังเมื่อไรก็เชิญให้มันพังไป เราจะให้มันพังมันก็พังเราไม่ให้มันพังมันก็พัง ถ้าวันจะพังไปตามสภาพของมันก็เชิญเถิดปล่อยให้มันพังไป กำลังใจของท่านนั้นหลายถ้าไม่ยึดอยู่ในร่างกายเมื่อไรเมื่อนั้นท่านเป็นพระอรหันต์ ในพระบาลีกล่าวว่าท่านกล่าวเป็นภาษิตว่าจักษุคือในตา ที่ท่านถือว่าเป็นของตัวนี่ท่านเตือนตัวของตัวเอง มันจะเสื่อมไปก็เชิญเถิด ว่าหูมันจะเสื่อมไปก็เชิญเถิด กายนี้ก็เหมือนกันมันพังไปเมื่อไรก็เชิญ ฉันไม่แยแสกับเธอ เธอเป็นแดนของความทุกข์ฉันไม่ต้องการ แม้สรรพสิ่งทั้งหลายที่เราอาศัยมันอยู่คือวัตถุธาตุทั้งหลายอันเป็นเรือนร่างหรือวิหารน่ะ ของใช้ทั้งหมดมันจะเสื่อมมันจะสลายตัวอย่างไรก็เชิญให้มันหมดไป ท่านกล่าวต่อไปว่าปาลิตะ เหตุไฉนท่านจึงประมาทอยู่ จักษุที่ท่านถือว่าเป็นของตัว มันจะทรุดโทรมไปเสียก็เชิญ จะประมาทอยู่ทำไมจะเอาใจเข้าไปจดจ่อในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ว่ามันจะทรงตัวเพื่อประโยชน์อะไร หูก็เหมือนกันมันจะทรุดโทรมไปยังไงก็ช่างมัน ร่างกายมันจะพังก็ช่างมัน เชิญให้มันเป็นไปตามอัธยาศัย แม้ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายอันอาศัยกายนี้ก็ทรุดโทรมไปเสียเถิด สิ่งทั้งหลายนะ จะเป็นบ้านเรือนโรงทรัพย์สินต่างๆนี่ท่านตัดมาแล้ว การตัดลาภตัดยศเป็นปัจจัยของความสุข เป็นปัจจัยของพระอรหันต์ ท่านตัดมาหมดแล้วท่านกล่าวต่อไปว่าปาลิตะ เหตุไหนจึงประมาทโยจักษุของท่านที่ท่านถือว่าเป็นของตัวมันจะแตกมันจะพังก็เชิญ หูมันจะเสียก็เชิญ หรือว่ารูปที่เป็นเหมือนกันอย่างนั้นนั่นคือร่างกายจะมันจะพังก็เชิญ สรรพสิ่ง ที่ตนอาศัยอยู่นี้มันจะแตกไปก็เชิญ ปาริตะเหตุไหนท่านจึงประมาทอยู่นี่ท่านเตือนใจของท่าน คือไม่สนใจในร่างกายเข้าในพระบาลีที่พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนได้ พอวางกายเสียได้เมื่อไรแล้วก็ถึงอรหัตผลมีความสุขเมื่อนั้น มันวางตรงกายอย่างเดียวไม่ต้องไปวางที่อื่นถ้าวางกายได้อย่างอื่นมันก็วางได้หมด ท่านพระเถระให้โอวาทแก่ตนด้วยวาระทั้งสามครั้งอย่างนี้แล้ว ได้นั่ง นั่งเอาน้ำมันเป่าเข้าจมูก แล้วจึงเข้าไปบิณฑบาตหมอเห็นแล้วยังถามว่าท่านเจ้าข้า ท่านเป่าน้ำมันเข้าในจมูกแล้วหรือยัง พระเถระก็ตอบว่าเป่าแล้วท่านอุบาสก หมอถามว่าเป็นยังไงบ้างครับ ท่านก็ตอบว่ามันยังเสียดแทงอยู่ หมอถามว่าท่านนั่งหยอดหรือว่าท่านนอนหยอด ตอนนี้ท่านก็นิ่งเสีย ท่านกล่าวว่าแม้แต่หมอถามซ้ำๆซากๆท่านก็ไม่ตอบ ขณะนั้นหมอกล่าวกับท่านว่าท่านผู้เจริญ ท่านไม่ทำความสบายตั้งแต่วันนี้ขอท่านอย่าได้กล่าวว่า หมอคนนี้หุงน้ำมันถวายท่าน และกับผมก็เช่นเดียวกันจะไม่กล่าวว่าผมหุงน้ำมันถวายพระผู้เป็นเจ้าเพราะเกรงว่าจะเสียชื่อ เพราะด้วยน้ำมันที่ถวายไปนี้ถ้าหยอดในจมูกเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าเอาท่านนอนหยอดมันก็จะหายทันที นี่ยาก็ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ พระเถระมาถูกหมอบอกเลิกแล้วก็กลับไปสู่วิหาร คิดในใจว่า นี่เธอพูดกับตัวเอง เวลานี้หมอเขาก็บอกเลิกแล้ว อย่าได้ละอิริยาบถสินะ เธอเป็นสมณะ เธอเป็นผู้สงบ เธออย่าไปยุ่งกับขันธ์ห้า ขันธ์ห้าลูกตามันจะเป็นยังไงก็เชิญเราต้องการอย่างเดียวคือพระพุทธศาสนา คำว่าพระพุทธศาสนาแปลว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าศาสนาแปลว่าคำสอน วาจาใดที่พระพุทธเจ้าสอนมาแล้วเวลาวาจานั้นเราจะทรงไว้ไม่ยอมละ แล้วท่านก็กล่าวเตือนใจท่านบอกว่าปาลิตะ ท่านถูกหมอเขาบอกเลิกจากการรักษา แล้วหมอก็ทิ้งเสร็จแล้ว เที่ยงแต่ต่อมัจจุราชที่หมายความมันเที่ยงแท้แน่นอนว่าร่างกายไม่กายมันจะพังมันจะตาย เหตุไฉนท่านจึงประมาทอยู่เล่า เร่งรัดในการทำสมณธรรมให้ยิ่งขึ้น เมื่อตักเตือนตนตักเตือนตนแบบตนเองแบบนี้แล้วก็บำเพ็ญสมณธรรม ลำดับนั้นพอมัชฌิมยามล่วงไปแล้ว ดวงตาของท่าน และกิเลส ก็แตกพร้อมกัน คือลูกตาก็บอดกิเลสก็ดับเป็นพระอรหันต์ ท่านบอกก่อนไม่ก่อนและไม่หลังจากกันก็ไอ้ดวงตาแตกกับความเป็นพระอรหันต์นี่พร้อมกันพอดี เพราะอาศัยที่กำลังใจตัดว่าตาก็ดีหูก็ดีร่างกายก็ดีของที่เนื่องก็ดีมันจะพังก็ช่างมันฉันไม่สนใจ ท่านเป็นพระอรหันต์ขั้นสุขวิปัสสโกเข้าไปสู่ในห้องที่นั่งแล้วยังไม่นอน เพราะมันยังไม่ครบสามเดือน ในเวลาบิณฑบาตบรรดาภิกษุทั้งหลายไปเรียนท่านว่าท่านผู้เจริญ เวลานี้เป็นเวลาภิกขาจารย์ขอรับ พระเถระถามว่าถึงเวลาบิณฑบาตแล้วหรือท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายก็กราบ กราบเรียนว่าถึงแล้วขอรับ ท่านพระเถระจึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายไปเถิดผมไปเถิดผมไปไม่ไหว ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่าท่านเราขอรับ ท่านบอกว่าตาของผมนะมันแตกเสร็จแล้วไปไม่ไหวขอท่านท่านทั้งหลายไปก็แล้วกัน เธอทั้งหลายเหล่านั้นแลดูตาของพระมหาเถระแล้วต่างคนต่างก็ร้องไห้น้ำตาไหล รอพระวัดผู้เจริญ ท่านอย่าได้คิดอย่างไปเลยก็รับพวกกระผมทั้งหลายจะปฏิบัติท่าน ว่าดังนี้แล้วก็ทำวัดปฏิบัติที่ควรจะทำเสร็จแล้วก็เข้าไปสู่บ้านเพื่อบิณฑบาต บรรดาชาวบ้านทั้งหลายไม่เห็นพระมหาเถระจึงถามว่า ท่านเจ้าค่ะ พระผู้เป็นเจ้ามหาบาลไปทางไหนเสียแล้วเจ้าค่ะ บรรดาพระทั้งหลายก็เรียนให้บรรดาชาวบ้านทราบว่าเวลานี้ถ้าตาท่านเสียเสียแล้วมองไม่เห็น เมื่อบรรดาพวกเขาทราบข่าวอย่างนั้นก็ส่งข้าวต้มบ้างข้าวสวยบ้างฝากพระถวาย แล้วบางคนก็ถือของทั้งหลายเหล่านั้นไปถวายเอง ไหว้พระเถระแล้วต่างคนต่างก็ร้องไห้ กลิ้งเกลือกอยู่แทบเท้าของท่านแล้วก็ปลอบว่าท่านเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าทั้งหลายจะปฏิบัติท่านท่านอย่าได้คิดอย่างอื่นไปเลย แล้วก็ลากลับนับตั้งแต่นั้นมาเขาทั้งหลายก็ส่งข้าวต้มบ้างข้าวสวยบ้างไปถวายท่านเป็นปกติทุกวันไม่ได้ขาด สำหรับฝ่ายพระเถระ เมื่อบรรลุอรหัตผลแล้ว ก็กล่าวสอนบรรดาภิกษุทั้งหลายหกสิบรูปทั้งหลายเหล่านั้น ตลอดกาลตลอดสมัย หมายความว่าไม่ละในการสอนเมื่อท่านบรรลุแล้วท่านก็พยายามสอนทุกอย่าง ให้โอวาทอยู่อย่างนั้นขั้นจวนที่จะออกวันออกพรรษา บรรดาพระอรหันต์พระบรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นก็บรรลุอรหันต์ด้วยปฏิสัมภิทาญาณทุกรูป สำหรับวันนี้มองดูเวลานี่จะต่อไปมันก็ต่อไม่ไหว เวลามันน้อยก็ขอย้ำตอนนี้สักนิดหนึ่ง ว่าท่านอาจจะสงสัยว่าอาจารย์เป็นขั้นสุขวิปัสสโก แล้วก็บรรดาลูกศิษย์เป็นอรหันต์เป็นปฏิสัมภิทาญาณอย่างนี้มันอาจจะเกินพอดีพอควรไป เพราะอะไรเพราะว่ามันน่าจะสงสัยถ้าว่าอาจารย์เป็นปฏิสัมภิทาญาณ สอนลูกศิษย์ให้เป็นอรหันต์ขั้นสุขวิปัสสโกตีวิโชชระปิญโยมันเป็นของไม่แปลก แต่นี้อาจารย์เป็นอรหันต์ขั้นสุขวิปัสสโกเห็นผีเห็นเทวดาก็ไม่ได้ แต่ทำไมมานั่งสอนลูกศิษย์เป็นอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ ขอเรื่องความสงสัยสักนิดหนึ่ง ว่าระดับของอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณนะเวลามันน้อยผมขอพูดจำกัด หรือว่าอาภิญญาหกหรือปฏิสัมภิทาหรือว่าวิชาสามมันขึ้นอยู่กับฌานที่เราจะพึงปฏิบัติ ความจริงพระจักขุบาล ท่านเดินยืนนั่งไม่นอน อาการแบบนี้จิตจะทรงตัวนานจนถึงเข้าถึงสมาบัติแปดอย่างพระองค์อื่นไม่ได้ การเจริญรูปฌานและอรูปฌานต้องอาศัยอาการนั่งเป็นสำคัญเป็นพื้นฐานแล้วก็ต้องมีการพักผ่อนจิตสงบสงัด ร่างกายต้องเป็นสุขมากเพราะการเจริญฌานเนี่ยถ้าร่างกายไม่เป็นสุขมันเจริญไม่ไหว สังเกตเอาไว้ให้ดีว่าถ้าร่างกายไม่ดีนิดเดียว เพียงเท่านี้สมาธิจิตมันจะเคลื่อนตัว สำหรับพระจักขุบาลถ้าไม่นอนท่านนั่งยืนกับเดิน แต่พระทั้งหลายเหล่านั้นถ้ามีการนอนมีการพักผ่อนให้ร่างกายมีแรง ฉะนั้นการเจริญพระสมณธรรมจึงมีจิตเข้าถึง สมาบัติแปด คือได้รูปฌานสี่และอรูปฌานสี่ เมื่อจิตเข้าถึงสมาบัติแปดแล้ว ตอนนี้แหละท่านทั้งหลาย ถ้าใช้วิปัสสนาญาณเป็นคู่กับกำลังใจ หมายความว่าเอาวิปัสสนาญาณคือการพิจารณาขันธ์ห้าตามที่กล่าวมาแล้วตามแบบฉบับของพระจักขุบาล คือแบบฉบับของท่านไม่ผิด มาควบคุมการควบกับสมาบัติแปดเป็นที่พื้นฐานเมื่อเป็นพระอรหันต์หรือเข้าถึงพระอนาคามี ท่านผู้นั้นก็จะได้บรรลุอรหัตผลเป็นปฏิสัมภิทาญาณ ถ้าถึงพระอนาคามีก็เรียกว่าพระอนาคามีปฏิสัมภิทาญาณ สำหรับปฏิสัมภิทาญาณนี้เราจะว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องถึงอนาคามีก่อนจะได้ตั้งแต่ฌานโลกีไม่ได้อรบรรดาท่านทั้งหลาย คำแนะนำและความเป็นในความเป็นมาของพระเถระผู้เฒ่า มองดูเวลาก็หมดเสียแล้วสำหรับวันนี้ก็ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี